ไม่หล่อแต่อร่อย
สวัสดีครับกลับมาพบกับทีมงานอีกเช่นเคยครับ ทีมงานไม่หล่อแต่อร่อยครับวันนี้ก็จะมาทำกุ้งผัดผงกะหรี่นะครับมาดูวัตถุดิบเลยครับว่ามีอะไรบ้าง กุ้งขาวนะครับไซส์ประมาณ30ตัวโลนะครับเนี่ย แล้วก็มีไข่ไก่ไข่เป็ดนะครับแต่ผมใช้2อย่างเพราะว่าไข่เป็ดมันจะข้นกว่า แล้วก็หอมใหญ่นะครับ แล้วก็พริกสามสีพริกหวานนะครับ แล้วก็ ต้นหอมนะครับ ขึ้นฉ่ายนะครับ แป้งทอดกรอบนี่สำหรับคลุกทอดนะครับแล้วก็ อันนี้ขาดไม่ได้เลยครับอาหารจีนครับต้องใช้ครับขิงกระเทียม ต้องมี แล้วก็มีนมสด นะครับ เพื่อให้รสชาติเข้มข้นขึ้นแล้วก็สีสันก็คือนี่ครับ น้ำมันพริกเผา มีเหล้าจีนนะครับแล้วก็ น้ำมันหอยนะพวกเป็นซอสผัดนะครับ แล้วก็นี่ซอสปรุงรส ก็น้ำตาลชูรสนะครับ เรามาลงมือทำนะครับ ก่อน เดี๋ยวลืมไปครับผงกะหรี่ครับ ขาดไม่ได้เลยครับอันนี้ตัวทีเด็ดเลย เรามาลงมือทำนะครับวัตถุดิบเตรียมนะครับแกะกุ้งนะครับอันดับแรก กุ้งนี่กุ้งซื้อมาสดๆนะครับเนี่ย ไซส์ประมาณ30ตัวโล แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าโลเท่าไหร่ น่าจะแพงนะตรงนี้
260
โล260ก็แพงใช้ได้นะครับตรงนี้ ช่วงนี้ก็ ช่วงโควิดนะครับ กำลังระบาดวัคซีนก็ไม่รู้ว่าจะได้วันไหน <laughs> ขอนิดนึงนะครับเพราะว่า ไม่ได้ออกไปไหนเลยครับร้านก็ปิด ไม่ให้นั่งครับ นั่งได้นั่งโต๊ะละคนใครจะไปนั่งครับแล้วก็ตรงนี้ก็ทำคลิปอยู่ที่บ้านครับ ก็ถ่ายทำคลิปอยู่แค่2คนครับทีมงาน วันนี้ไม่ได้ใส่แมสนะครับเพราะอยู่ในบ้าน แต่กุ้งครับ เดี๋ยวเราผ่าหลังแล้วก็ต้องเอาขี้มันออกลงหลังนะครับแล้วก็ตรงนี้ออกด้วยครับน้ำแหลมเนี่ยถ้าไม่เอาออกเวลา เราไปทำความสะอาดมันจะแทงที่มือครับ ผ่าหลังนะครับเพื่อจะเอาขี้มันออก ทำความสะอาด นี่ครับแล้วก็มีขี้นะครับตรงนี้ ทำความสะอาดเอาขี้ตรงนี้ออกครับเพราะว่า ตรงนี้ทุกทีเด็ดเลย ฝากกดไลค์กด Subscribe บ้างนะครับเพราะว่าตรงนี้ ยอดน้อยมากนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ แล้วถ้ามีกุ้งเหลือเราจะทำกุ้งแช่วาซาบิครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับทำความสะอาดเรียบร้อย ก็ลงมือครับ ทอด ครับวันนี้ใช้กระทะเทฟลอนครับ เพราะว่า ผงกะหรี่ถ้าใช้กระทะเทฟลอนมันจะสวยมากมากกว่ากระทะตัวนี้ถ้าเรา ใช้ไฟไม่เป็นครับตัวนี้มันจะง่ายกว่า เตาตั้งน้ำมันนะครับไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะครับทอดกุ้งครับ แล้วก็ใส่แป้งมันนะครับ ทอดให้ประมาณ 60% ครับอย่าไปทอดสุกมาก เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแป๊บนึงครับ โอเคครับน้ำมันร้อนนะครับทอดเลย ถ้าเป็น เตาจีนหรือว่านะครับเราแค่ไปฉ่าน้ำมันครับให้มัน กุ้งมันสะดุ้งครับเนื้อมันจะฟูขึ้น มาผัดมันจะสวย โอเค ถ้าเราไปผัดเลยก็มันไม่น่ากินครับเพราะว่าเนื้อกุ้งมันจะหดเข้าไปแล้วก็ สีสันก็ไม่น่ากินครับมันจะออกเหลืองๆหน่อยนี่มันเหลืองๆทองๆ เทคนิคอาหารจีนทุกอย่างต้องไปเอาเนื้อสัตว์ทุกอย่างต้องเอาลงน้ำมันก่อน ส่วนมากนะ โอเคครับ ถ้าเราเอาลงไปผัดเลยมันก็จะไม่สวยแบบนี้ครับ แล้วเราผัดจะอร่อย ดูนะครับสีสัน หลังจากที่เราทอดกุ้งเสร็จแล้วครับมาเตรียม วัตถุดิบที่เตรียมผัดนะครับพริกสามสีครับ เป็นพริกหวานนะครับพริกนี้ไม่เผ็ดครับ เพื่อเพิ่มสีสันด้วย หอมใหญ่นะครับ โอเคครับ ก็ ไข่ไก่ไข่เป็ดนะครับ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ ใส่น้ำมันพริกเผานะครับ พริกเผาไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าถ้าใส่เยอะเวลาผัดออกมามันจะสีแดงมากเกินไปแล้วก็น้ำข้นนะครับน้ำจืดครับ แต่ผมใส่นี่เข้าไปนิดนึง ผงกะหรี่ครับ ตีเข้ากันครับ โอเคครับเสร็จแล้วครับแล้ว พร้อมผัดแล้วครับ เตานี้อาจจะช้าหน่อยนะแต่เราผัดออกมาสวย ใส่ขิงกระเทียมสับนะครับ อาหารจีนนี่ขาดไม่ได้เลย แล้วกุ้งครับ พริกสามสีครับ เหล้าจีนครับ พริกไทยนะครับ ผงกะหรี่ครับอย่าลืมไม่ได้นะครับเนี่ยผงกะหรี่ ให้เครื่องมันเข้ากันก่อนครับพวกพริกพวกอะไรนะครับให้มันแบบไม่ไหม้หน่อย มันได้กลิ่นแล้วก็ความหวานจากพวกเนี่ยพวกผักนะครับหอมใหญ่พริกหวานครับ ใส่น้ำสต๊อกนิดนึงครับ เดี๋ยวเราต้องปรุงเลยครับ น้ำมันหอยประมาณ1ช้อนชานะครับ ซอสปรุงรส ครึ่งช้อนชาครับ น้ำตาลครับ ประมาณ1ช้อนชาครับ แป้งนัวครับครึ่งช้อนชาครับ น้ำมันงานิดนึงครับ เพื่อความหอมครับ ลองมาชิมก่อน ยำสุดแล้ว หอมนะครับแล้วก็ขึ้นช่าย ไข่ใส่ที่หลังนะครับไข่เนี่ย เวลาเราใส่ไข่เราต้องไปยุ่งมันสักพักนะครับให้มันข้นก่อน ให้มันจับตัวก่อน อย่าสูตร จีนนะครับครัวจีนที่ผมเคยทำมาครับแท้ๆเลยครับ ขั้นตอนทุกอย่าง ไฟเบาแก๊สหมดแล้วหมด ถ้าใครชอบสีแบบแดงๆหน่อยก็ใส่นี่เข้าไปหน่อยนึงมันที่เผานะครับ เพิ่มสีหน่อย โอเคน่าจะได้แล้ว เนี่ยเสร็จแล้วครับแค่นี้ ง่ายๆครับ กุ้งผัดผงกะหรี่ โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับกุ้งผัดผงกะหรี่ครับหน้าตาก็จะออกประมาณนี้นะครับ รสชาติไม่ต้องพูดถึงครับ เป๊ะแน่นอนเป็นเมนูที่แบบง่ายๆครับแต่ ดูเหมือนยากแต่มันง่ายครับถ้าเกิดเราแบบเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมครับ ช่วงนี้ว่างจัดนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ ขอบคุณครับ